สวัสดีครับอยู่กับรายการ COMTV CS ช่วง MC Colo on Tour นะครับ ใครมันเข้ามาอีกวะ อะไร ช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์อะไรไม่รู้นะครับ ตรงไปข้างล่างกัน เจ็บตีน ถุย Admin Shop Protect 10 คูณ 10 5,000 Burning Furnace ห้ามใช้เด็ดขาด บุบ้าน CM ขวาเพื่อไป อ๋อ คลิกขวาด้วยว่ะ ที่พักบอร์ดรายชื่อกลุ่ม จะเอาของฟรีหมดนี่หว่า ห้องพักผ่อน เหมือนกัน บลื้อ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บ เฮ้ย เมื่อกี้คนโคมา แต่แว็กอะไรอีก เดเทอร์หวาน ดีๆนี่เอง ใครเขาถูก ขออาราบาทได้ไหม เอ้ย ขอ64อันบาทได้ไหมถูกๆ เกือบชน CM เนี่ยมาจาก SD ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ หรือเปล่า ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ไปหมู่บ้าน ไป ช่วิ่ง โอ้โห เจดโดสวยว่ะ โดยเฉพาะไอเดียบันไดเนี่ยแหละ แนวดี ข้างบนไม่มีที่ใหญ่เลย นี่บ้านของใครเนี่ย เข้าไป เข้าไม่ได้ ไปดูที่เดทวาดกันครับ โย่ เดทวาดเนี่ย เหมือนกับอะไรอ่ะเหมือน ช่วยคิดหน่อยนะเหมือนกับอะไรอ่ะในแพ็คนี้ แปลกๆแปลกกลับ เอ้ย ประตูอะไรอ่ะ เข้าไป ถ้าไหนกันหนึ่งก็ขออภัยนะครับ มาริโอ บิลเดอร์แลบมันเชอร์อะไรวะเนี่ย โฮเทล โรงแรมนะครับ ไพรเวทเลยเยอะไว้เยอะแยะวะเนี่ย ย้ายบ้านแล้วตั้งแต่5 มีนา คุณจะบอกทำไมวะเนี่ย เฮ้ยประเทศไทยแสดงความเป็นไทย เราไปกลับวาร์ปกัน นี่มันกลับหรือว่าอะไรวะ หลงละกู โฮมโซน CM หรือไงวะเนี่ย อะไรครับ ดอกเห็ดเยอะมากนะครับเนี่ยตอนนี้ เสียงไม่แปลกๆกว่าคลิปเดิมนะเพราะว่า เปลี่ยนเฮดโฟนนะครับ สมคู่น้ำลาวาจริง เฮ้ยประตูเลื่อนเข้าไปกูจะเข้ากูจะเข้าไปสปอนกันเลยครับ กลับ เจ็บตีน อาหาร กูขอสะพายได้ไหม ที่ปรับอีพีไปมาแล้ว รวมประตูวาร์ปไปกันครับ เฮ้ย เฮ้ยคุณนะ เฮ้ย มันแบบเซิร์ฟที่แล้วนี่หว่า โหลด map มา กากไม่มีปัญญาสร้างเอง Member Shop ทะเลทรายก่อเห็ด ไปตัดไม้กันครับ ไปดูกันว่ามีใครสร้างบ้านก็สวยๆไหม อ๋อ เก็ตแล้ว เก็ตแล้ว อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจครับ กูต้องมาเก็บของทำมันอีกแล้วเลย ไปเอ็นลัมเบอร์แจ็คมันปลั๊กอินที่สบายอย่างหนึ่งนะครับ ของการตัดไม้ ยังมีคนมานี่อีกนะครับเนี่ย แหกกฎจริงๆพวกนี้ Music Dick ตัดไม้สองแปลกนะครับไม้อะไรวะ แม่งตัดของแท้ละตอนนี้เฮ้ย เออ กูจะขึ้นยังไงดี ช่วยคิดนาย เพื่อความรวดเร็วทันใจนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จีนความมืดไปซะ ความมืดไปซะ <laughs> เกลียนชาวบ้านนะครับหากิ้ง อะไรจึงอยู่ในความมืดนั้นไปอ๋อ วิ่งไปเรื่อยๆไม่มีที่อะไรเลยโดนเกลียนไว้แล้วแต่ละบ้าน ตก ไม่มีอะไรเลยนะกลับมัน เอ้ยตก โถ่ย คนนี้ใครอ่ะ ชุดบีสีม่วงเออยังไงกะถุย วิ่งตามน้ำ เป็นตัวเฮ่เอ้ยไม่ใช่ละ ดูไงก็โหลดแมปมาครับ ไม่ค่อยคนสร้างกันเองหรอครับโดยบางเซิร์ฟ เอาละครับเขาหยุดคลิปไว้นะต้องณที่นี้นะครับเดี๋ยวไปต่อเซิร์ฟต่อไป ใน part ต่อไปนะครับ